สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มีวิธีการเอามดออกจากกุ้งแห้งนะครับผมนี่ มดเต็มเลยเนี่ย มองในถุงไม่เห็นหรอก แต่มองในถาดนี่เยอะนี่เห็นไหม มดทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมนะ วิธีการเอามดออกจากกุ้ง ผมจะทำสองวิธีนะ วิธีแรกคือเอาชอล์กขีดมดครับผม จับชอล์กขีดมดเสร็จแล้วไปล้างมือด้วยนะครับ อันตรายครับผมนี่ ขีดไปเลยครับ ขีดรอบๆถุงนะท่านผู้ชม ขีดรอบๆไปเลย นี่ทิ้งไว้สักครู่ครับ เรามาดูกันว่าการขีดมด แล้วมดจะตายจริงไหม นี่ครับ ยกกองครับผม แต่อย่าเพิ่งดีใจไปท่านผู้ชมมันยังไม่ออกหมดนะ เรามีอีกวิธีที่สองครับ เอาให้มันออกให้หมดนี่ เมียผมเตรียมมาแล้วนี่ ถาดครับผม เตรียมมาทำไม เทกุ้งลงไปในถาดครับผม แต่ก่อนจะเทกุ้ง ปัดพวกไอ้ชอล์กขอบๆออกก่อนนะครับผม ถ้าไม่ปัดเดี๋ยวชอล์กมันจะร่วงใส่ถาดนะครับท่านผู้ชมนะ ปัดปัดออกก่อน ปัดเสร็จปุ๊บเทครับผม
ดีบอกว่า
ต้องมั่นใจว่าปัดหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวชอล์กกับกุ้งผสมกันนะครับ อ่า ต้องต้องปัดให้หมดก่อนนะครับท่านผู้ชม
เหมือนกัน
นี่เป็นวิธีดั้งเดิมนะ หลายคนรู้แล้ว แต่แต่หลายคนยังไม่รู้นะครับท่านผู้ชมนะ
นักรบกันนะพวกมึง
นี่แล้วก็ ผมไม่สามารถเอามือเปล่าเกลี่ยได้นะครับ เพราะผมจับชอล์กมาผมจะใช้ศอกนะครับ <laughs> ผมว่าจะไปล้างมือก็เปียกเนาะ ใช้ศอกเกลี่ยก็ได้ครับ นี่ เจอกระเทียมลูกหนึ่งเอากระเทียมก็ได้กระเทียมเกลี่ย เกลี่ยให้มันบางๆเลยนะท่านผู้ชมนะ ถ้าเกลี่ยหนามันก็ไปไปอยู่ข้างล่างเหมือนเดิม ยิ่งเกลี่ยบางก็ยิ่งดีนะทำไมเราจึงใช้ถาดสเตนเลสครับ ถาดพลาสติกก็มี พอถาดสเตนเลสมันโดนกับแดดมันร้อนครับผม <laughs> นี่เคล็ดลับเลยนะ นี่ คนที่ดูช่องเราเนี่ย รู้หมดเลยนะ อ่านี่ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเด้อท่านผู้ชม ไปเราไปตากแดดกัน เอามันให้ออกยกกองครับผม นี่ไปไปไป ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมงนะท่านผู้ชมนะ เอาแดดจัดๆเลยนะ นี่ไปไปชมกัน ยังไงก็ออกครับผม สแตนเลสมันร้อน ผมจะปีนไว้บนหลังคานี่แหละ